5 ผักที่ไม่ควรกินดิบ ตอนนี้เป็นกระแสรุนแรงในโซเชียลเลยนะครับ ใครสนใจอ่านอีบุ๊กของหมอตี้นะครับ เขียนไว้นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ @dr-tee นะครับใน LINE ได้เลยนะครับ หรือกดลิงก์เข้าไปนะครับ ไปที่โปรไฟล์แล้วก็ เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็พิมพ์ 1 หรือคำว่า e-book ได้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ออกมาให้อ่านนะครับ ขึ้นชื่อว่าผักแล้วนะฮะคนไทยก็ชอบกินดิบเป็นประจำนะครับ แต่รู้ไหมว่ามันมีผลเสียกับร่างกายนะครับอันดับแรกเลยคือ หน่อไม้มันฝรั่งกับมันสำปะหลังครับ ห้ามกินดิบนะครับ เนื่องจากว่ามีสารไซยาไนด์นะครับ ถ้าทานไปแล้วนะครับจะทำให้ จับกับเม็ดเลือดแดงนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยขาดออกซิเจน เกิดอาการหมดสติแล้วก็ตายได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าอยากกินนะครับ ควรปอกเปลือกก่อนนะครับผมทำให้สุกนะครับ ก่อนที่จะเอามาบริโภคกันนะครับ 2. ผักปวยเล้งนะครับ คนที่ขาดธาตุเหล็กนะครับ หรือแคลเซียมนะครับ ไม่ควรกินดิบนะครับ เพราะปวยเล้งเนี่ยมีกรดออกซาลิกนะครับ ซึ่งรวมตัวกับแคลเซียมนะครับทำให้เกิดโรคนิ่วได้นะครับ ควรต้มก่อนนะครับ เพื่อกำจัดกรดตัวนี้ออกนะครับ และยังช่วย กำจัดสารยาฆ่าแมลงนะครับ ที่ตกค้างอยู่ในผักปวยเล้งด้วยครับ กะหล่ำปลีครับ ไม่ควรทานดิบนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไทรอยด์นะครับ ที่ต่ำกว่าปกตินะครับ เนื่องจากว่า กะหล่ำปลีเนี่ยมีสารกรอยโทรเจนนะครับผมซึ่งยับยั้งนะครับนำสารไอโอดีนนะครับไปใช้ในการสังเคราะห์ ไทรอยด์นะครับทำให้ไทรอยด์เนี่ยทำงานลดลงนะครับ สารตัวนี้นะครับจะถูกทำลายโดยการ ถูกความร้อนนะครับผม ถ้าหากว่าใครนะครับชอบกินของดิบนะครับผมก็คือผักสดผักดิบนะครับ ก็ต้องเลี่ยง อาหารจำพวกนี้ด้วยนะครับ ผักจำพวกนี้นะครับทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เรา อาจถึงตายได้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดเซฟไว้ได้เลยนะครับ